ไปยัง
แม่เล่นอิหยังเนี่ย
ได้แล้วบ่ อุ้ยแม่บิดแล้วมันค้าง
นึกแต่แม่เฮ็ดเล่น
บ่กูบ่ได้เฮ็ดเล่นกูจะเลี้ยวแล้วกูบิดแล้วมันคือไหลมานี่เอาแน่เด้อ
เอ้า
อืมถ่ายอยู่บ่นี่
อืม
<laughs> เอาแน็กมาจับเอา
ไปเลยบ่หล่นลงไปดอก ลงไปในขี่ขึ้นมา
<laughs>
เฮ็ดบาปมันเด้อ เห็นแต่ว่ามันน้อยหลาย
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเอา
มันจะร่วงลงไปนะ
แหน่ก็ขึ้นได้บ่
โอ้ยขี่ขึ้นมา เออลงไปก่อนตอนนี้
แนวหมาหนามักจับ
เล่นหยังบ่รู้เรื่อง คนเกมแม่นไผ
<laughs> บ่ได้เล่น <laughs> คลิปเรียวเป็นเหตุ <laughs> ไปเนี่ยไปขี่ขึ้นทางภูทางบ้านยายมุ่นเด้อ
นี่ล่ะค่อยสมวิบาก
ที่แรกก็ว่าสิให้ลูกถ่ายใส่ลูกให้ถ่ายคลิปเดียวนะคะ ว่าสิเอาไปลงคลิปเรียวพี่น้อง ขี่ว่าให้เพิ่นถ่ายถ่ายลงมานี่บัดแต่มันบิดไปเดี๋ยวมันไปตกลงข้างทางไงเนาะ มันสิยางรั่ว มันขึ้นบ่ได้ เอาแน่ก็ขึ้นได้ อันแน่ก็ขึ้นได้ มันคือขึ้นได้
ให้ส่งรถวิบากให้ส่งรถวิบาก
มันยางกับหัวเด้แน่
แรงวะ แม่จะขี่ไปไหนตอนแรก
แม่สิขี่แล้วก็สิโค้งไปหาแน็ก <laughs> ตลกแฮง งึดหลาย <laughs> บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย แน็กแม่แม่แม่พามาใส่กาวดักหนูเร็ว ในแค่นั้นแล้วเหรอบ่ อยู่บ้านสองแม่ลูกมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะคะ มื้อนี้ปล่อยตีเล็กไปผู้เดียว เจ้าของอยู่บ้าน แม่นงานเกือบเข้าพี่น้อง ดีนะบ่เป็นหยังหลาย ตกทางน้อยๆ <laughs> ตลกอีหลีวะ นี่ล่ะยากแต่นั่งคลิปเลี้ยวเป็นได เงียบมิดซีรีบ้านบุญ ขนาดเสาร์อาทิตย์เด้พี่น้อง นี่บรรยากาศ บรรยากาศ น้ำหม้องนี้ก็มันแฉะบ่รู้สิแก้ปัญหาจั่งใดบ่แม่นน้ำบ้านหมู่เดะน้ำบ้านเพิ่นมันไหลมา แต่ว่าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่มื้อเช้านี่ แต่ว่าหั้งบ่ตก โอเคพี่น้อง คลิปนี้พามาเบิ่งอิหยังฮาๆนะคะ คลิปเรียวเป็นเหตุพี่น้องหัวซักหัวขวมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ